สิ่งที่พวกคุณกำลังเห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็คือตุ๊กตาเฟอร์คี่เป็นของเล่นที่ฮิตมากในศตวรรษนี้ ซึ่งราคาก็แพงชิบหาย หน้าตามันก็กวนส้นตีนเหมาะที่จะเอามาเป็นเครื่องระบายอารมณ์ อาจจะดึงหนังหัวมันเล่น หรืออาจจะจับมันพลิกคว่ำหรือคุณจะบีบมันให้ตายหรือจะดึงหางมันเล่น
ห่วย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  เออกูเจ็บ
มันก็จะไม่ตอบโต้ใดๆคุณนั่นจับทรมานมันสักนิดดูแกว่งมันดู
ก็ยังว่ากูเจ็บบักฮาปล่อยกู
หลังจากที่คุณทรมานมันแล้วคุณอาจจะเปิดเพลงเฮฟวี่เมทัลให้มันฟัง หรืออาจจะเป็นเพลงคันหูแม่เยี่ยมเลย ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะเต้นได้แค่ท่าเดียวเท่านั้นแหละ เอ๊ะเต้นท่าอื่นสิ
ท้องว่าบักปอบ
อย่าได้เอานิ้วไปแหย่ปากมันเลยทีเดียว เออเจ็บเลยทีเดียว นั่นวิธีการให้อาหารเจ้าเฟอร์คี่ที่ถูกต้องเนี่ยคุณต้องทำผ่าน iPhone นั่นไง เห็นได้ว่าถ้ามันแซบหรือนัวมันก็จะดีดดิ้นด้วยความถูกใจ
ว่านัวหลายเว้ย
ภาษาที่มันใช้นั้นเป็นภาษาชั้นสูง
มื้อนี้สิไปไสเนาะอยากไปเบิ่งหมอลำ
นั่น เราไม่สามารถเข้าใจมันได้ง่ายๆ จำเป็นต้องมีเครื่องแปล
วันนี้จะไปไหนดีนะ
เอาเข้าจริงๆแล้วนี่เรายังมองไม่เห็นประโยชน์ของตุ๊กตาเฟอร์คี่ตัวนี้ นอกจากเสียว่าหน้าตาจะกวนตีนแล้วนั่นยังมีการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่คาดไม่ถึง
อยากไปเบิ่งหมอลำอยากไปเบิ่งหมอลำ
ซึ่งดึกๆนี่ถ้าเปิดสวิตช์ทิ้งไว้อาจจะตกใจหัวใจวายตายได้นะ
ปวดฉี่แท้เนาะ
แต่เฮ้ย ตอนนี้เราได้จัดจำหน่ายตุ๊กตาเฟอร์คี่ตัวนี้แล้วนะ ก็มีทั้งหมด6สี6แบบก็เลือกไปทรมานกันได้ตามใจ แต่อย่างไรก็ตามระวังของลอกเลียนแบบ ตัวนี้ขายอยู่แถวปทุมธานีนะนำเข้ามาจากจีนแดงเป็นตุ๊กตาที่ชื่อว่าทัมมี่ ก็ถ้าซื้อตุ๊กตาตัวนี้ไปเนี่ยก็อาจจะหมดดากกันเลยทีเดียว แล้วก็อาจจะต้องเอาเงินของชาตินี้ไปใช้ชาติหน้าหรือซื้อที่ดินบนสวรรค์อย่างไรอย่างนั้น ก็ขอให้ระวังกันให้มากๆ สวัสดี peoples